สวัสดีนะคะ อยู่กับ Jess Princess Girl กันนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเด็กเกม Minecraft Dictionary นะคะ แล้วอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Villager Land Village Land นะคะ ก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ นะ ข้างในมันก็เหมือนเดิมนะคะ ไอ้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แต่ไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือ บ้านเราทำไมมันมืดอย่างนี้แปว <laughs> เคยเห็นเคยดูคนหนึ่งที่สอนสร้างแมป Roblox นะคะเขา ก็ ทำอะไรเราไม่รู้นะคะทำไมเขาต้อง ว่าเขาด้วยแค่แปวแปวแปวแค่นี้ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแท้ๆเนาะ ก็อย่าไปยุ่งนะคะ เพื่อสิ่งที่ดี แนะนำว่าอย่าให้ไปยุ่งเถอะ จะดีกว่านะคะ จะดีกว่า จำคำว่าจะดีกว่าไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็ น้ำเข้ามาเฉย แล้วดูนะคะ แล้วจากรูปเมื่อกี้นี้ <laughs> อุ้ย จุกหาย ต่อ แล้วก็จะไปดูออฟฟิศเอาออฟฟิศเราเป็น บริษัทเราจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ ก็จะเอาออฟฟิศไว้ตรงนี้ ออฟฟิศเราจะอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ เอ้ยเอาเป็นโรงเรียนดีกว่า โรงเรียนเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนโรงเรียนเรานะคะ เราก็แค่ปรับเปลี่ยนบ้านของเรา Jess Princess Girl Office จบ เย้แค่นี้ แค่นี้ แค่นี้ โอ้ย เอา เปลี่ยนจากเป็น Nether Brick Door ดีกว่า มันดูเท่ดี แล้วก็เอาไม้ bridge ลืมไปว่าวันนี้จะไปตะลุยที่ เริ่มจะบอกแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะไป ตะลุยในนรกกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราสร้างแค่นี้ก็พอ ลืมนึกไปเลยว่า แม้ครับมันจะต้องไปนรกแต่เราไม่เคยไปนรกเลย ก็เคยเห็นคนเขาเล่นไปนรกนะคะก็ มีแต่ไอตัวอะไรไม่รู้เต็มเลยนะจ๊ะ ไอก็คิดว่า ไออาจจะไม่รอดก็ได้ รอดดีเพราะว่าเราใช้เป็น นี่นะคะเราจะหา งั้นโอเคเราจะทำประตูนรกกันแล้วกันนะคะ2 3 1 2 3ต่อไปก็จุดไฟ ไม่รู้นะว่าสร้างยังไงเอ้ยสร้างได้ อ่ะ building challenge generating work อุ้ยกลับมาแล้ว แก๊ส โอ้ยทำไมแก๊ส โอ้ยทำไมแก๊สเยอะจัง ทำไมแก๊สมันเยอะจังวะ รู้สึกว่าเสียงแก๊สน่ากลัวมาก โอ้โห กลับ หาที่ไปเจอ แล้ว เราติ่งลงไปข้างล่างดีกว่า ค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีเป็นไม้ โอ้วางไม่ได้นี่หว่าเพราะว่ามันเป็น นรก อะนะ โหแย่อ่ะวางไม่ได้ ดูสิถ้าเราจมลงไปข้างล่างสุดอะค่ะ จะเกิดอะไร โอเคละสินะ โอ้ นรกก็คือนรกสินะ การตกโลกเหมือนกันเหรอเนี่ย เอ้ย So bad. <laughs> ขอจบเป็นเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย